ปัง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 โอ้ย อาร์ พี จี ไปกินเลย <laughs> เอานี่ไปกิน โอ้งว้าว ลอยไปเลยโลโลโทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยอรมาตั้มที่นี่ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Dude Theft Wars Multiplayer นะครับผม part ที่แล้วเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนอาวุธยังไงนะก็มันมาเปลี่ยนอาวุธตรงหน้าล็อบบี้นะครับผมตอนนี้ผมก็เปลี่ยนเป็น อ่า เอ็ม โฟร์ นะครับใช่ เอ็ม โฟร์ ป่ะเนี่ยอ่ะ Assault Rifle คันอ่านี้นะครับผมมันจะยิง damage น้อยหน่อยแต่ว่ามันจะยิงรัวกว่านะฮะแล้วก็ผมเอา อาร์ พี จี ไปด้วยนะแล้วก็ระเบิดแล้วก็ไม้เบสบอลนะฮะ <laughs> เดี๋ยวมาดูซิว่าวันนี้เราจะเป็นตำรวจได้หรือเปล่านะครับเฮ้ยถ้าเกิดว่าเรายิงคนแล้วเราจะเป็นเป็นตำรวจได้ปะวะเอออันนี้ผมสงสัยอยู่เหมือนกันนะไอ้ทางผ่านเนี่ยมันแบบมีคนจะยิงเราเงี้ยเราก็ต้องยิงมันก่อนนะใช่ไหมไม่งั้นเราก็จะตายไงถ้าเกิดว่าเราไม่ยิงมันนะนะเออโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอคนว่ะเจอคนว่ะมันเห็นผมโอ้นะมันเห็นผมแล้วเนี่ยมันจ้องจะได้งานผมอยู่ว่ะทุกคนไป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 เฮ้ยเฮ้ยในนี้มีรถอยู่ในนี้มีรถอยู่แต่ไอ้นั่นมันจ้องผมอยู่อะ <laughs> ผมต้องวิ่งไปแล้วเอ้ยอันนั้นอะไรอะรถตำรวจครับทุกคนไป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 เดี๋ยวเราจะต้องออกจากตรงนี้ก่อนนะฮะนี่มันต้องเป็นฝีมือมนุษย์แน่เลยนะเอารถมาทิ้งไว้ตรงนี้นะครับรถตกน้ำนี่น่าจะขับไม่ได้ว่ะมันมีคนยิงผมอยู่ว่าวะเสียววะเสียวสันหลังวาบเลยว่ะทุกคนเสียวเว้ยเสียวเว้ยเอาละครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงสถานีตำรวจแล้วนะครับผมตอนนี้ยังไม่เจอใครนะเอ้ยมีคนวิ่งมาว่ะมีมีคนวิ่งมาไกลๆครับผมเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งยิงกันนะผมขอเป็นตำรวจก่อนนะไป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 ทุกคนอย่าเพิ่งยิงผมนะเอาหวัดดีหวัดดีคุณตำรวจเฮ้ยคุณตำรวจจะมาตีผมทำไมไปไปไปนี่เดี๋ยวเราจะไปเป็นตำรวจครับทุกคนนี่จ่ายห้าร้อยเพื่อเป็นตำรวจครับอ่าในที่สุดเราก็เป็นตำรวจเลยครับผมตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปจับโจรกันนะฮะดูซิว่าใครเป็นโจรบ้างนะสวัสดีคุณตำรวจไอ้ตำรวจมันตีกันเองได้ป่าวะยิงตำรวจด้วยกันได้ไหมเอ้าเดี๋ยวตำรวจยิงตำรวจได้ด้วยเหรอเกิดอะไรขึ้น <laughs> งงไหมตำรวจยิงตำรวจได้ว่ะดูดินี่ดูเป็นตำรวจสองค้อนนะครับผม <laughs> ตำรวจยิงกันเองได้ด้วยนะโอ้ไม่ยังไงเลยเนี่ยมีคนมีคนติดดาวนะเดี๋ยวผมจะต้องไปจัดการไอ้พวกติดดาวว่ะผมว่าผมมายิงตำรวจแบบนี้ไม่ได้นะครับผมมันมันมันผิดกฎมันผิดกฎนะเราจะมายิงตำรวจได้ยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะมายิงคนเว้ยยิงพวกโจรหนึ่งดาวสองดาวอะไรก็ว่าไปนี่ฮะไอเนี่ยไอเนี่ยมันคานอยู่เนี่ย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 เดี๋ยวผมขอลองชนหน่อยได้ไหมลองชนอืมไม่โดน ไม่โดนไม่โดนไปเดี๋ยวเราไปจับโจรก่อนอ่าโจรเหมือนจะอยู่แถวนี้ อันนี้โจรหรือคนดีวะเนี่ย อ้าวชนแล้วไม่เป็นไรว่ะ เฮ้ย ชนคนแต่ไม่เป็นไร ลงมายิงได้ไหมบบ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 บเรียบร้อยเรียบร้อย ยิงคนไปแล้วครับหนึ่งคนไอ้นี่ไงไอ้นี่ไงโจร เออหนึ่งหนึ่งคนหนึ่งคน ว่าไงสวัสดีเพื่อน โจรหรือเปล่าไม่รู้ขอยิงก่อน ถ้าถ้าเกิดเราไม่ยิงเดี๋ยวมันจะยิงเราก่อนนะฮะเป็นตำรวจดีหรือตำรวจเลววะตอนเนี้ย <laughs> เหมือนเป็นตำรวจเลวมากกว่านะครับตอนเนี้ยเฮ้ยมีคนขับรถมีคนขับรถคนขับรถเอาระเบิดไปกินวู้ตุ้ม <laughs> กระเด็นไปนู่นเลย ไปแล้ว วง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 เรียบร้อย เอ้ากลายเป็นว่าผมกลายเป็นผู้ร้ายซะงั้นอะ <laughs> เดี๋ยว ผมติดห้าดาวแล้วตอนนี้ผมยิงคนมั่วฮะทุกคน เออสงสัยเรายิงคนมั่วว่ะเราเรากลายเป็นผู้ร้ายแล้วครับตอนนี้ <laughs> ไม่ไม่ใช่ตำรวจแล้ว <laughs> ผมจะไปเป็นตำรวจผมจะไปเป็นตำรวจครับ ผมจะไปเป็นตำรวจขอเป็นตำรวจได้ไหมเอ้าตอนนี้เราเป็นตำรวจอยู่นะครับเราจะมาเกิดที่สอนอนะครับผมอันนี้โจรไหมเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นคนปกตินะครับไม่มีดาวติดหัวนะเดี๋ยวเราไปจุดสีแดงๆดีกว่านะครับผมเพราะว่าเราจะต้องไปจับโจรใช่ไหม อ่าเดี๋ยวเราไปจับโจรก่อนนะเฮ้ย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  โอ้โหเสียง เสียงยิงกันโป้งป้างโป้งป้างไปหมดเลยครับตรงนี้อ่ามันยิงกันละมันยิงกันละพอมายิงกันปุ๊บมันมันจะกลายเป็นโจรเว้ยทุกคน อ่าผมเป็นตำรวจนะครับนะดูตำรวจดูซิว่าวันนี้ผมจะเก็บโจรได้กี่ตัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันมีคนตบผมว่ะ มันมีคนมาตบผมเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้นี่ยิงยิงไม่ได้ยิงไม่ได้มันไม่มีดาวติดหัวคนคนทุกคนคน ปะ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 โง่ เอานี่ไปกิน เอานี่ไปกิน ปะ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 โอ้ย อาร์ พี จี ไปกินเลย <laughs> โอ้สุดยอดครับเราจัดการโจรได้หนึ่งคนเนี่ยครับผม โอ้โหสุดยอดเลยฮะทุกคนตอนนี้ ผมเป็นตำรวจผมเป็นตำรวจที่ ยิงปืนโคตรแม่นนะฮะ สุดยอดเลยสุดยอดเลยเอา อาร์ พี จี ยัดหน้าไปทีหนึ่งนะครับตายเลยนะอ่ามีโจรอยู่ตรงนี้มีโจรอยู่ตรงนี้ มีโจรมีโจรมีโจรยิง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  โอเคอีกหนึ่งตัวครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าเป็นตำรวจจะหาเงินง่ายกว่าว่ะเวลาเรายิงโจรปุ๊บ เงินเราจะขึ้นเป็นร้อยเลยนะทุกคนนะ สังเกตดูนะว่าเงินมันขึ้นแบบพุ่งขึ้นมาเลยนะทุกคน ไอ้นี่ไงโจรโจรโจร โจรโจรโจรว่าไงโจรเรียบร้อย อุ้ยเหมือนจะขึ้นตัวละร้อยเลยนะ อ๋อสุดยอดเลยครับการเป็นตำรวจนี่หาเงินง่ายมากนะครับผมกระสุนเราใกล้หมดแล้วเดี๋ยวเราไปหากระสุนเติมก่อนดีกว่ามั้ย อาร์ พี จี มาแล้วนี่ขอซื้อกระสุนเพิ่มก่อนนะครับผม ลูกกระสุนละหกสิบนะ อ่าซื้อซื้อซื้อ โอเคมาครับเอาแล้วมายิงกันแล้วมายิงกันแล้วปล่อยมายิงกันก่อนปล่อยมายิงกันก่อน เอาแล้วเอาแล้วอ้าวอ้าวยิงกันดิยิงกันดิเอาระเบิด ตูมเอาติดดาวติดดาวก็จัดการเลยสิครับเรียบร้อยเป็นไง <laughs> หน่วยเก็บตกครับหน่วยเก็บตก เราได้ตัวละร้อยเลยนะทุกคน ค่อนข้างที่จะหาเงินง่ายนะครับผม เฮ้ยโจรโจรโจรเรียบร้อยเรียบร้อย ได้มาอีกแล้วหนึ่งร้อยนี่ครับผมเฮ้ยแต่พวกนี้ยังไม่ติดดาวต้องออกออกไปก่อนออกก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนอะไรวะโอ้โหโอ้โห เฮ้ย damage แรงว่ะปืนอะไรวะเนี่ยเฮ้ยโจรนี่ว่ะ โจรนี่ว่ะยิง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 เออตอนแรกก็นึกว่าไม่ใช่โจรได้มาอีกร้อยหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะจัดการโจรให้หมดเลยนะครับผมผมเป็นตำรวจมือหนึ่งของเมืองลอสซันโตสลอสซันโตสนั่นมัน จี ที เอ อันนี้มันเมืองดูดนะครับผมเมือง Dude Theft Wars เนี่ยฮะ เมืองแข่งชาวดูด อันนั้นคนปกติไม่ยิงไม่ยิงผมจะเลือกยิงหน่อยนะเพราะว่าถ้าเกิดไม่เลือกยิงเดี๋ยวผมจะกลายเป็นฆาตกรซะเองนะฮะไม่ติดดาวเฮ้ยนี่นี่นี่คนติดดาวอยู่นี่ บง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 เฮ้ยมันไม่ตายอ่ะ มันไม่ตาย เรียบร้อย เรียบร้อยสองตัวครับผมฟาร์มเงินกันรัวๆเลยฮะจังหวะนี้ <laughs> รถมาแล้วรถมาแล้วสวัสดีพี่อ้าว ไหนบอกชนกันไม่ได้ไง ตายเฉย <laughs> ทำไมเราชนคนอื่นไม่ตายเอ้ยทำไมเขามาชนเราแล้วเราตายวะอ้าวแล้วเสียงเพลงเสียงเพลงขึ้นมาฮะ เสียงเพลงขึ้นมามีคนยิงมีคนยิงมีคนยิงอ่าเรียบร้อยดีครับเรียบร้อยดีครับเพลงมันโคตรระทึกเลยครับตอนนี้ แต่ว่าหาคนไม่เจอฮะทุกคนเกมจบแล้วครับผมเอ้ามันมีมันมีเกมจบด้วยเหรออะไรเนี่ยมันขึ้นว่าเกมจบแล้วครับเอ้าแสดงว่ามันก็มีเวลาจำกัดเหมือนกันใช่ไหมเนี่ยเวลาเราเล่นเซิร์ฟเนี่ยครับผมเออเพิ่งรู้เพิ่งรู้ ห้องนี้เป็นไงโอ้ยห้องนี้คนเยอะมากเลยครับผมคนเยอะขนาดนี้แล้วผมจะไปเป็นตำรวจได้ไหมเนี่ยโคตรไกลอะสถานีตำรวจอยู่ไกลมากนะครับเฮ้ยแลมโบใครมาจอดอยู่เนี่ย อ้าวเสร็จโจรสิครับผมจังหวะนี้ โอ้โหไปฮะ โอ้แลมโบโคตรแรงไปฮะ ปอนปอนปอนโอ้โหแรงมากแรงมาก แรงโคตรแรงโคตร ไปไปเดี๋ยวเราจะต้องไปเป็นตำรวจให้ได้นะครับ มาครับผม มาถึงสถานีตำรวจเรียบร้อยนะฮะดูซิว่าเราจะเป็นตำรวจทันไหมเราจะโดนยิงตายก่อนหรือเปล่า สวัสดีพี่ผมขอเป็นตำรวจหน่อย อ่ามาติดยศแล้วนะครับผมคือพลตำรวจเอกเอกพลแก้วเผือก <laughs> เดี๋ยววันนี้ผมจะไปจัดการพวกโจรห้าร้อยนะครับนะเดี๋ยวเอาแลมโบกินี่ไปเลยนะเป็นตำรวจที่รวยมากเลยครับเป็นตำรวจที่ขับแลมโบกินี่นะครับผมเอาเรื่องจัดๆนะฮะ เอ้ยว่าไงนี่คนหรือว่าอะไรอุ้ยอุ้ย กะจะชนแต่ว่าชนไม่โดนเนี่ยครับผม อ่ะไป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 มันน่าจะบั๊กอยู่อ่ะ มันน่าจะบั๊กมันน่าจะบั๊กนี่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 ไอ้พวกไอ้พวกโจรไอ้พวกโจรไอ้พวกโจรโอ้โห มาครับเอ้า อย่ามาตั้มค่ะอย่ามาตั้ม <laughs> <laughs> อะไรวะเนี่ย ตายเพราะอะไรวะเมื่อกี้งงเลยอันนั้นโจรหรือตำรวจอันนี้มันไอ้นี่มันโจรนี่มันโจรลงรถลงรถยิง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  เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยใครยิงตายวะเนี่ย โอ้โหมันมีคนมามีคนมา ปัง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 เรียบร้อยไปฮะสองตัวครับผม เอาล่ะเรายิง เราสามารถเก็บได้สองตัวแล้วนะครับผม เอานี่ไปกิน ตูม อันนี้มันโจรหรือว่าอะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นายนายเป็นโจรหรือนายเป็นตำรวจเนี่ย อ้าวไม่รู้แล้วผมขึ้นรถไปแล้วนะครับผมไปกับเขา ไปกับเขาเราเนียนไปด้วยกัน <laughs> เราเนียนไปด้วยกันนะครับผมแล้วนายจะขับรถลงนี่ทำไมอ่ะเฮ้ยนี่มันนั่นมันโจรมันไม่ตำรวจมันเป็นโจร เอานี่ไปกิน โป้งว้าว ลอยไปเลยโอ้ลอยไปแล้วครับผม จัดการ เฮ้ยเหมือนเหมือนมันระเบิดเองว่ะ เหมือนมันระเบิดข้างบนฟ้าครับแล้วมันก็ตูมตามไปเลยฮะไอ้นั่นโจรนั่นโจร ปัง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  ไม่โดนแน่โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วอ่า จัดไปหนึ่งดอกไอ้มีคนมีคนมีคน มีคนมีคนมีโจรมีโจรยิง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  เรียบร้อยเรียบร้อยฟาร์มตังไปครับผมฮ่าฮ่าอันนั้นคนหรือโจรเอ้ย อาร์ พี จี มาเลยดิ เฮ้ยมันยิงไปไหนวะเนี่ย <laughs> มันยิงไปไหนไม่รู้ โป้งไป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  ปัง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 เรียบร้อยเรียบร้อยเกือบตายเกือบตาย ดีนะเรารีเลือดก่อนไอคนนี้โจรหรือคนดีไอคนนี้โจร ยิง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 ปัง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 ตายเรียบร้อย เออเราต้องยิงมันนะไม่งั้นมันยิงเราก่อนผมว่าเป็นตำรวจอ่ะเสียเปรียบนะเพราะว่ายิงคนธรรมดาไม่ได้นะครับยิงได้แต่คนที่แบบว่าติดดาวเท่านั้นนะครับผมมาแล้วมาแล้วไหนใครเป็นโจรบอกมาสิผมจะไปจัดการ ว้าว ตกรถตาย <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเคครับทุกคนวันนี้ก็คงต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันไปด้วยละกันนะครับผมที่สำคัญเลยฮะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย สวัสดีลูกพี่ <laughs>